พอเห็นสับ ล่มพัดหนีหมด ให้ทางนี้ ฉีกครึ่งหนึ่งฉีกครึ่งฉีกครึ่งนั้น มันจึงจะได้กินหลายตัว ใช่
คนกินแต่ปลา
ได้ใหม่ไหม
เอาดิ
เอาไปให้พ่อหน่อยอันนึง
ไหนล่ะ
เอาไปให้ทางออกอันนึง ตัวใหญ่
คนแย่ง ให้แม่ดูด้วยดีอย่าพึ่ง
ก็ไหลปลาก็
เดี๋ยวดิอยากให้แม่ดูด้วยว่าปลามันกินเปล่า
ซื้อขนมปังมาให้คนกินหรือปลากิน
คนแย่งปลาหมดเลย โอ้
โอ้ยตัวมันเริ่มเลยเว้ยไป
ชะโดหรือเปล่า
ไม่ใช่ปลาสวาย